จากที่ได้ไปเป็นวิทยากรในหลักสูตรฝึกอบรมเรื่องการจัดทำ Succession Plan หรือว่าแผนสืบทอดตำแหน่งผู้บริหารให้กับสมาคมการจัดการงานบุคคลแห่งประเทศไทยหลายๆรุ่นนะฮะ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะ ในแต่ละรุ่นก็จะมีคนเข้าอบรมอยู่พอสมควรเลยนะครับ และก็มักจะได้ยินคำถามเสมอว่า เรื่องอะไรที่ควรจะต้องระมัดระวัง เพื่อที่จะไม่ให้เรื่อง Succession Plan ทำไปแล้วมันล้มเหลว ทำมันแล้วสะดุด เกิดปัญหาในการบริหารจัดการ ก็เลยอยากจะมีข้อแนะนำสักห้าเรื่องนะครับ อันที่จริงมันก็อาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แต่ก็อยากจะมาสรุปไว้สักห้าเรื่องสำคัญ ใน อี พี นี้เพื่อที่ให้ท่านได้ลองนำไปทบทวนดู ลองไปไตร่ตรองดู แล้วก็หาวิธีการที่จะระมัดระวังป้องกันไม่ให้มันเกิด สิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา เพราะถ้ามันเกิดเนี่ย มันก็จะเป็นข้อจำกัดกลายเป็นจุดที่ทำให้ Succession Plan ของท่านมันสะดุด และอาจจะเกิดปัญหาที่คนไม่อยากที่จะเข้าร่วมโปรแกรมพัฒนาอีกต่อไป จะหยิบเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องแรกก่อน Succession Plan เนี่ย มันไม่ได้ผลิตคนขึ้นมาเพื่อสอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กร สอดคล้องกับทิศทางวิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กร คือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอาจจะอยากได้คนมาสืบทอดตำแหน่งของตัวเอง โดยที่ไม่ได้มุ่งที่จะให้คนที่จะสืบทอดตำแหน่งหรือ successor เนี่ยไปทำงานในเชิงกลยุทธ์ ไปทำงานในเชิงการขับเคลื่อนองค์กร จริงๆอยู่ก็จะต้องทำงานแทนตัวนี่แหละ แต่มันก็มองไม่เห็นภาพของกลยุทธ์ มองไม่เห็นภาพของทิศทางการดำเนินงานอะไร ที่ชัดเจน พอมันไม่เชื่อมเนี่ย เวลาที่เราจะไปวางแผน หรือเราจะไปเตรียมในการพัฒนาทักษะความสามารถพัฒนาคุณลักษณะต่างๆของคนที่เป็น talent ที่จะมาเป็น successor ต่อไปในภายหน้าหรือคนที่เราอาจจะเรียกผู้นำขององค์กรก็แล้วกันเนาะที่จะมาสืบทอด หรือเรียกว่าคนที่เป็นผู้นำขององค์กรก็แล้วกันเนาะที่จะมาสืบทอดตำแหน่งของผู้บริหารระดับสูงของเราเนี่ย มันก็เลยขาดทิศขาดทางที่มันควรจะต้องเป็นนะอันที่จริงอย่าลืมนะครับว่า successor มันเป็นเรื่องของการเตรียมคนไว้สำหรับอนาคตวันหน้า มัน จะต้องดูว่าทิศทางธุรกิจ บริบทของธุรกิจเป็นยังไง จะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ดังนั้นผู้สืบทอดตำแหน่งหรือ successor เนี่ย จะต้องมีความสามารถของวันนี้แหละแน่นอน แล้วก็ต้องมีการเตรียมความสามารถ ศักยภาพ มีการเตรียมประสบการณ์อะไรที่เพียงพอสำหรับการรับภาระของวันใหม่ด้วย นี่คือเรื่องแรกเนาะที่ผมคิดว่า มันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่สองเนาะก็คือเรื่องของการพัฒนา ทักษะความสามารถ โดยเฉพาะคุณลักษณะสำคัญสำคัญของคนที่เป็น successor เนี่ยยังไม่เพียงพอ อย่าลืมนะครับว่าหัวใจสำคัญอย่างมากๆเลยของการทำ succession plan ให้ประสบความสำเร็จเนี่ย คือการทำให้มีผู้สืบทอดตำแหน่งอย่างที่ควรจะต้องเป็นจริงๆ แล้วผู้สืบทอดตำแหน่งเขาจะพร้อมก็ต่อเมื่อเขาได้รับการพัฒนาถูกต้องไหมครับ เราคงจะไม่ปล่อยให้เขาเติบโตไปโดยธรรมชาติที่เรียกว่า organic growth หรอก เราคงจะต้องถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำกันจริงๆจังๆหน่อยนะครับ ดูแลกันเป็นอย่างดีหน่อย เพื่อที่จะมั่นใจว่าเราจะได้คนที่เป็น successor อย่างที่เราต้องการ การพัฒนาจึง มักจะไม่ใช่แค่การฝึกอบรมอย่างเดียวอ่ะ มันต้องเชื่อมโยงไปที่ เจ็ดสิบ ต้องเชื่อมโยงไปที่ ยี่สิบ ด้วยนะครับ ท่านจะสังเกตเห็นเลยว่าเวลาที่ท่านไปอบรมหลักสูตรที่เกี่ยวกับการทำ Succession Plan เนี่ย ท่านจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ที่เป็นส่วนสำคัญของการทำ ไอ ดี พี ประกอบด้วยเสมอ และ วิทยากรทั้งหลายรวมทั้งผมด้วยเนี่ย ก็จะแนะนำว่าเวลาที่ทำการพัฒนาบุคลากรที่เป็น successor เนี่ย มันควรจะต้องเป็นโปรแกรม จะเรียกว่า Successor Development Program นะครับ หรือว่า Leadership Development Program สุดแท้แต่จะเรียกอะ แต่เราออกแบบสิ่งที่ต้องการพัฒนา ให้สอดคล้องกับคนที่เป็น successor เชื่อมโยงกับกลยุทธ์ทิศทางขององค์กร นั่นคือตัวตั้งที่สำคัญมากนะครับ เรื่องที่สามเนาะ มันมีปัญหาเรื่องการต่อต้านระบบ successor บางครั้งเนี่ย องค์กรเราไม่ได้ทำเรื่องเกณฑ์การปรับเลื่อนตำแหน่งให้ชัดเจน ท่านอย่าลืมนะ ว่า successor เนี่ย มันจะตามมาด้วยการปรับเลื่อนตำแหน่ง พอเกณฑ์มันไม่ชัดเจน หรือต่อให้ชัดเจนเลยนะ บางองค์กรมีการข้ามห้วยกันมาเลย ส่วนมากคงเป็นองค์กรภาครัฐและวิสาหกิจเนาะ ที่ผู้บริหารเนี่ยข้ามห้วยมาเลย ดังนั้น successor มัน ในมุมมองของคนในความเข้าใจของคนมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำอ่ะ เพราะว่า ต่อให้คนนั้นเป็น successor ที่จะไปสืบทอดตำแหน่ง ท้ายที่สุดเนี่ย ผู้บริหารระดับสูง เจ้านายเขาก็เอาคนที่เขาอยากได้ ขึ้นมา บางทีข้ามห้วยมาด้วยซ้ำไป คนที่ พัฒนาอยู่ในโปรแกรม Successor Development Program นั่งมองตาปริบๆ แนวทางแบบนี้มันไม่ work เลยนะ แต่การทำ Succession Plan ที่มันจะได้ผลดีเนี่ย คือมันต้อง ให้คนที่ มีคุณสมบัติเหมาะสมผ่านโปรแกรมการพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดง่ายๆคือคนที่เป็น successor เนี่ยเขาขึ้นสู่ตำแหน่งได้จริงๆอ่ะ มันต้องไม่มีการข้ามห้วยอ่ะ เกณฑ์การปรับเลื่อนตำแหน่งมันก็เลยต้องชัดเจนนะครับ นั่นแหละที่มันควรจะต้องเป็นเนาะ เรื่องที่สี่ครับ การสื่อสารที่มันยังไม่รัดกุมเพียงพอ องค์ประกอบสำคัญอย่างมากๆของการที่จะทำให้ Succession Plan มาประสบความสำเร็จคือ การสื่อสารการทำ Succession Plan ของผู้บริหาร ไปยังบุคลากรทุกระดับ ที่แสดงให้เห็นว่าผู้บริหารเนี่ยมุ่งมั่นที่จะดำเนินการเรื่องนี้นะ สื่อสารทั้งในกระบวนการของการทำ Succession Plan สื่อสารในสิ่งต่างๆที่จำเป็น โดยเฉพาะเมื่อมันเกิดความคลุมเครือเกิดข้อติดขัดบางอย่างเนี่ย ต้องมาพูดคุยกันครับ สร้างแรงสนับสนุน สร้างแรงจูงใจ ก็โดยอาศัยการพูดคุยกันของผู้บริหารทั้งนั้นแหละครับ นี่คือส่วนสำคัญมาก คราวนี้การสื่อสารเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะว่า เอ่อ เราอาจจะต้องทำให้ Succession Plan มันเป็นระบบเปิดนะ ระบบเปิดก็คือมันไม่ได้รู้แค่เฉพาะคนไม่กี่คนนะ มันควรจะต้องเปิดเผย แล้วมีการสมัคร มีการคัดกรอง มีการคัดเลือกกันจริงๆจังๆ มีการประเมินกันเป็นเรื่องเป็นราว สื่อสารให้คนในองค์กรได้เห็นว่า อ๋อ ตอนนี้คนที่เป็น successor ได้แก่ใครบ้าง เขาจะได้รับการพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง เมื่อไหร่ อย่างไรบ้าง อย่างแบบนี้ ผมว่ามันจะลด ช่วยลดการต่อต้านไปได้เยอะมากเลยนะ โดยเฉพาะการต่อต้านในมุมที่ว่าเด็กฉันเด็กเธอเด็กใครลักษณะแบบนี้ มันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะ ถ้ามีการสื่อสารกันอย่างชัดเจนนะครับ เอาล่ะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ห้า สิ่งที่ทำให้ Succession Plan มักจะเกิดปัญหาเลยก็คือ บางทีมันคนในมันไม่ฟิตนะ จริงอยู่ Succession Plan เนี่ย มันเหมาะอย่างยิ่งกับการที่เอาคนในมาเป็น แต่บางทีคนในมันไม่ฟิตจริงๆเลยนะ ไม่ฟิตกับค่านิยมองค์กร ไม่ฟิตกับกลยุทธ์ที่ต้องการขับเคลื่อนไป เพราะว่าขาดทักษะความสามารถแล้ว จริงอยู่ พอพัฒนาได้แต่มัน มันใช้เวลาอีกนานน่ะ มันไม่ทันกับความเร่งด่วนของธุรกิจที่ต้อง ต้องทำให้ได้ต้องเร็ว มันก็เลยจำเป็นจะต้องพิจารณาคนนอกเข้ามาแจมด้วยเข้ามาร่วมด้วย คนนอกก็ดี มีข้อดีอยู่ในแง่ที่ว่าจะช่วยเพิ่มมุมมองใหม่ๆเนาะ จะช่วยทำให้เราเห็นทักษะความสามารถอะไรใหม่ๆที่องค์กรอาจจะไม่เห็นจากคนที่มีอยู่ณปัจจุบันนะ หรือถ้าจะไปใช้เวลาพัฒนาคนที่มีอยู่ในองค์กรณปัจจุบันมันคงจะยาวนานเกินกว่าที่จะรอได้นะครับ ดังนั้นบางทีอาจจะต้องเอาคนนอกเข้ามาผสมบ้าง แต่คนนอกเนี่ยกว่าที่จะ เข้ามาทำงานได้จริงๆจังๆเนี่ยผมว่าคงจะนานน่ะ ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะเอาคนนอกเข้ามาเป็น talent ก่อนเนาะ แล้วพอหน่วยก้านเขาดีเขาต้องมีเวลาในการสร้างผลงานไงไม่ใช่ปุบปับปุบปับเขาจะเป็นเลยอ่ะผมยังไม่เคยเจอเลยนะจริงๆรับคนนอกเข้ามาเนี่ยมาเป็น successor เลยผมว่าไม่หรอกรับคนนอกเข้ามาก็จะมาเป็นอะไรฮะมาเป็น talent ก่อนเนาะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยพัฒนาคนกลุ่มนี้คู่ขนานกับคนในของเราเนี่ยเพื่อให้เกิดการทำงานด้วยกันเพื่อเกิดการยอมรับกัน ถ้าคนนอกเก่งจริงแจ๋วจริง ในขณะที่คนในยังไม่สามารถเนี่ยผมว่าคนในก็รอได้นะ เพราะเรื่องแบบนี้ ทุกคนจะมองประโยชน์ขององค์กรทั้งนั้นแหละ คงจะมีน้อยอ่ะที่จะมองว่าเฮ้ยตำแหน่งเนี้ยฉันจะต้องเป็นอ่ะฉันคั่วตำแหน่งนี้มานานแล้วเพราะฉันเป็นลูกหม้อเนี่ยโดยที่ไม่สนใจเลยว่าองค์กรต้องการแบบไหนองค์กรต้องการ จะไปอย่างไรเงี้ย ผมว่าแบบนั้น จะเป็น successor ที่ใจแคบเกินไปมันก็ไม่ควรเป็นนะ มันควรจะต้องนึกถึงอะไรที่เป็นเรื่องขององค์กร นะครับเป็นเรื่องของ ประโยชน์ที่จะได้รับมากกว่า นะครับนี่คือห้าเรื่องเนาะ ที่ผมคิดว่า สิ่ง พวกนี้สำคัญและองค์กรควรดู อาจจะมีหลายเรื่องมากกว่านี้ ก็ ลองอ่าน ทัศนะข้อเสนอของ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยากรหรือเป็นที่ปรึกษาในงาน เอช อาร์ เนี่ย ก็จะได้ไอเดียเพิ่มมากขึ้น และเมื่อท่านได้เรียนรู้ไปแล้วท่านได้อ่านไปแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ ลองไปกำหนดเป็นวิธีการในการที่จะป้องกัน ในการที่จะเตรียมพร้อมที่จะรับมือเมื่อท่านจะต้องทำ Succession Plan ให้บังเกิดผล เรื่องพวกนี้อาจจะเป็นความเสี่ยง ที่ เราอาจจะต้องไปพิจารณากันจริงๆจังๆด้วยในทางหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ